ตอนนี้คือเขากดพลังคุณเหรอ
มากๆคือหนูรู้สึกแค่ถึง พลังงานเขามากอ่ะเขามากมากมากไปจริงๆคือมากแบบว่า
อือฮึ
โอเคแม่หนูอะคือพร้อมสู้อยู่จริงแต่ตัวหนูไม่ไหว
อืม อือฮึ
มันเลยตีกันแล้วมันก็ ขอแป๊บนึงค่ะ
เขาเขาสามารถตีกันได้ขนาดนี้แปลว่าเขามีชน มีลักษณะที่เหมือนกันเหรอหรือว่าไง
ลักษณะที่เหมือนกันหมายความว่า
หมายถึงว่าก็มีพลังเหมือนกันเลยเลยไม่สามารถต้านกันได้แต่กลับกลายเป็นส่งผลที่ทำให้เรารู้สึกปวดหัว
เราอยู่ในที่ของเขา
เราอยู่ในที่ของเขาซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ไม่
เขาคือเจ้าบ้านมันคือเขาเป็นเจ้าบ้านนะคะเราก็ต้องให้เกียรติเขาแต่ทีนี้คือถ้ามันไม่ไหวจริงมันก็ต้อง
อือฮึ อือฮึ
เอาลงมา
อ่าฮะมีคนเคยเห็นพลังงานบนลังนี้นะ คิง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 มาช่วยพี่หน่อยคิงคิงเห็นอะไรบ้างตอนตอนที่ขึ้นมา
ครับ อ่าตอนที่ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
รู้สึกถึงมีพลังงาน
มาใกล้ๆเลยมา
ร่างใหญ่ๆร่างหนึ่งนะครับ
อ่า
บริเวณตรงกลางตรงเนี้ย
อ่า
แล้วก็ แวบๆอยู่อยู่นะครับแวบๆไปเรื่อยๆคือตอนแรกอ่ะผมไปไหว้หน้าบ้านก่อนว่าขอ
อืม
ขอตาผมก่อนว่า ให้ช่วย สื่อให้นิดนึงเพราะอย่างน้อยคือเราได้รู้ว่ามันมีตรงไหนบ้าง
อืม ครับ
พอขึ้นมาจริงๆไม่ไหวจริงๆครับ
อืม
ก็เลย ได้แป๊บเดียว
อือฮึ
แล้วก็ไปไหว้ตาต่อ
อือฮึ
แล้วก็เลยแบบดีขึ้น
อ่าฮะเหมือนโดนดูดพลังเหรอ
ครับ ใช่คือมันกดพี่มันเป็นแรงกดทับระหว่างตึกอ่ะ
อืมอืม
เหมือนเราโดนอะไรไม่รู้กดเหยียบอย่างเดียวเลย
บีบเงี้ย อ่าฮะ
ใช่ประมาณนั้นนะพี่
คุณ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 ออฟคุณก็ตอนนี้คืออาการอย่างที่น้องคิงบอกนั่นคืออาการที่คุณเป็นอยู่เหมือนกัน
ใช่มันจะหนักหนักหัวตรงนี้ค่ะมันจะรู้สึกเหมือนแบบ
อ่าฮะ
ถ้าเอามือจับไปคือมันชา
อ่า
อธิบายไม่ถูกคือมันโดนบีบจนมันแบบ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอถามอะไรนิดนึงครับ สวัสดีครับ ใครคือภรรยาคนที่สี่คืออะไรครับ ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยอย่างที่คุณเห็นในห้องเนี่ยอันนี้คือ เป็นดวงวิญญาณที่เป็นลูกน้องหรือเป็นริ้วล้อหรือเป็นคนที่คอยรับใช้ดวงวิญญาณใหญ่สองดวงนี้หรือเปล่า
เหมือนมีสองคนนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วจะมีผู้บังคับบัญชาชั้นรอง
อืม
<laughs> จะใช่อ่ะเหมือนมันมีหัวหน้ารองลงไปหัวหน้าคนงาน
ครับ
เราหัวหน้าคนงานก็คือรับรับงานจากคนนี้
อืม
เพื่อไปส่งต่อคนงานอีกทีหนึ่ง
ครับ
ห้องนี้คือห้องหัวหน้าคนงานทั้งหลายแหล่
อืมฮึ
หนูแค่เห็นอยู่ตรงนู้น คนหนึ่งค่ะ
ตรงนี้คนหนึ่ง
ตรงนี้อีกคนหนึ่งเคยมีอยู่มุมนี้อีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่อยู่
ไหนมุมไหน
มุมนี้
นี่นะ
อาจจะอยู่แบบไม่ถึงไฟไม่ถึงตู้ไฟค่ะมาแถวๆนี้แถวหน้าต่างตรงนี้
อ่าฮะ
อีกคนหนึ่ง
คนที่คุณเห็นดวงวิญญาณที่คุณเห็นตอนนี้
พี่สาราหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นคนอิสลาม ทั้งหมดเลย อันนี้ ไม่ได้เป็นของหรือเป็นอะไรที่เชิญมา
ไม่ใช่
อ่าฮะ
เป็นเจ้าของที่ที่นี่นะคะ
ครับ นั้นแปลว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ เคยเป็นบ้านเขาเคยมีคนรับใช้เขา
อืม
แบบนั้นไหม
อาจจะใช่อาจจะใช่อาจจะเป็นพื้นที่ใหญ่มากๆมาก่อนโดยที่มีเมียหลวงเนี่ยเมียหนึ่งอ่ะอยู่ที่หลังใหญ่
อืม อืมอืม
เมียสองก็อยู่อีกเรือนนึงเมียสามก็อยู่อีกเรือนนึงโดยรถหลั่นหลั่นหลั่นเข้ามากันอย่างเงี้ย
คุณกำลังจะบอกผู้หญิงทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ย
ไม่ใช่
เป็นเมียเขาเหรอ
เมียเขาคือคน คนที่ใส่เอียบสวยๆที่พูดถึง
อ่าอ่าอ่าอันนี้หนึ่งคนแน่นอน แต่อีกสองคนข้างล่างใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อัน อีกสามคนแรกเขาบอกคนนี้คนที่สี่ใช่ไหมคะ
อ่า อืม
สามคนแรกคืออยู่ถัดไปหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามต้นจริงๆน่าจะอยู่ประมาณลาดพร้าวต้นสองสองเลขอะ
อืม
เจ็ดสิบปลายปลายแปดสิบนิด
คืออะไรคืออะไรคืออะไรน้องบอกบอกมาเล่ามาคืออะไร
คือเมื่อกี้อ่ะผม
อืม
เห็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเหมือนที่พี่อ๊อฟเห็นอ่ะ
อ่า
คล้ายๆกับว่าเป็นภาษาภาษาอิสลามก็คือทักทายว่าสลามอะลัยกุมผมก็มาเลกุมสลามกลับไป
ๆสามอ่ะ
อ่า
แล้วก็เขาก็บอกว่า
อืม
ผมไม่รู้ว่าที่ที่นี่พื้นที่แบบเนี้ย
อืม
ก็คนเราก็ใช้ชีวิตนะพี่
อือหือ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกิดการที่แบบตรงกันบ้างไหมบางสิ่งบางอย่างมันก็แบบ อาจจะทำถูกบ้างผิดบ้างในแบบ หลักศาสนาบ้างแบบไม่ได้ตรงกันนะพี่
คือเออเราไว้ละเอียดอ่อนเหมือนเขาไง
ครับ อืม อือหือ
ใช่ประมาณที่พี่อ๊อฟพูดเลยครับ
อืม
อือหือ
อืมประมาณนั้นครับ
คิงเป็นคนใต้ พอจะรู้เรื่องของอิสลามอยู่
ใช่ครับ ก็ประมาณหนึ่งครับ
อ่าฮะอย่างอย่างกรณีเนี้ยที่เจ้าที่ไม่ใช่เจ้าที่
อืม
อ่าคนที่มาทำพิธีให้ที่ว่าอยู่ด้านหลัง
ครับ
คิงบอกว่าเป็นการทำอย่างหนึ่งของคนอิสลาม
หมอแขก
ก็คือเป็นการไหว้กลางแจ้งเหมือนเหมือนเหมือนถ้าบ้านผมอ่ะบ้านผมเป็นทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะ
เป็นการ อ่า อืม
แล้วก็ ให้กินที่แบบเจ้าที่ปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็คือให้กินหน้าบ้านได้กินปกติ
อืม
รับเงินหน้าบ้านรับลูกค้าหน้าบ้านแต่ข้างหลังบ้านไม่พอใจเพราะไม่ได้กิน
อืม อืม อืม
เขาก็เลยไปดูมาว่าเอ้ยข้างหลังไม่พอใจนะ
อืม
นู่นนี่นั่นก็เลยต้องไหว้กลางแจ้งเพื่อที่จะเส้นเขาด้วยก็เลยใช่เส้นข้างหลังบ้านด้วยและข้างหลังบ้านก็คล้ายๆกันเลย
เส้นข้างหลังด้วย ซึ่ง เป็นลักษณะการไหว้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แล้วทำไมเขาต้องปาดท้องไก่
เพราะว่ามันมันมันเป็นไอ้ส่วนนี้มันเป็นละละเอียดที่ลึกไปผมไม่แน่ใจว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะแต่ก็จะคล้ายๆกับว่า
อืม อืม
คือหนึ่งคือห้ามห้ามหมูเข้าเด็ดขาด
ห้ามหมูเข้า
ใช่ครับห้ามหมูเข้าเขาจะไม่เอาหมูเข้าหรือสิ่งที่เส้นเครื่องเส้นไหว้ที่เกี่ยวกับ
อืม
พ่อคือหมอแขกอย่างนี้ใช่
หลักผิดหลัก
อืม
ไหม
ก็
คืออะไรคืออะไรหมอแขกคืออะไร
อืม
คือหนูแค่รู้สึกว่ามันเป็นหมอแขกตั้งแต่ข้างล่างแล้วคือ
อือฮึ
คือการทำของแบบแขกอะที่เขาเรียกแบบหมอแขกกันอะ
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นผู้หญิงอยู่ตรงไหน
พี่ผู้หญิงอยู่ตรงหน้าตรงนั้นเลยครับ
ข้างในน่ะ
อ่าฮะ
ตรง
ตรงหน้านี้
ครับตรงหน้าตรงนั้นแหละ
นี่นะ นี่นะ
ใช่
คุณออฟเห็นไหม
ใช่คนเดียวกันเลย
ใช่
ใช่
คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร
คือคนคนเดียวที่พี่ออฟเห็นเลยก็คือ
เจ้าของที่
อ่า
ก็ก็คือทักทักทายผมผมก็ทักทายกลับก็คือเราก็
นี่แหละ
สลามอะลัยกุม มาเลกุมสลาม
ครับมาบ้านมาบ้านแบบคนอื่นอ่ะก็เออมีมารยาทหน่อยก็ทักทายเผื่อจะคุยได้เขาก็ใจดีนะครับเขาก็บอก
อ่า อ่าฮะ อืม
เออ
ว่าการผิดหลักอะไรสักอย่างมันก็อยู่ที่
อืม
พื้นที่นะมันก็ต้องทำไม่ถูกบ้างอะไรบ้างแล้วก็
อือฮึ อ่าฮะ
ไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะครับพี่ประมาณนั้นครับ
ครับผม
เขาเป็นคนใจดีแต่เขาเป็นคนเจ้าระเบียบเข้าใจคำนี้ไหม
อืม ครับ อือฮึอือฮึ
คือเราเจอบ่อยมากประเภทนี้คือใจดีนะ
อืมอืมนี่คุณยิ้มคืออะไร คุณยิ้มคืออะไร คุณยิ้มคืออะไร
ถูกต้องครับ
ถูก โอ้ยโห นี่
เพราะว่าถ้าไม่ใจดีนะเขาไม่เรียกมาเฉลยหรอกจะบอกให้
ครับ นี่เขาเรียกมาเฉลยเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเขาไม่ใจดีนะเขาไล่
เขาจงใจมาเลย
อ่ะ
ตะเพิดไปนานแล้ว
อ่า แล้ว แล้ว แล้วหนีไปสูดลมหายใจยาดมยาดมทำไม
คือตอน
ถ้าเขาใจดี
คือคือคือตอนแรกคือกดมากพี่ผม
คือพลังเขาเยอะไง
อืม
ผมผมบอกเลยว่าผมต้องขอตาว่าตากลับมาเถอะ
อืม อ่า
เพราะตอนแรกผมให้ตาถอยออกไปก่อนว่า
ครับ
อย่าผมอยากสื่อให้มากกว่านี้เพื่อจะได้อะไรบ้างใช่ไหมพี่
ตอนนี้เขาอยู่ไหนครับ
อยู่นั่นเลยค่ะอยู่ตรงเนี่ยถ้าคืออันนี้ใช่ไหมไอ้เหล็กไอ้เหล็กตรงกลางเนี่ยก็คืออยู่ตรงนั้นเลย
นี่เลยนะ นี่เลยนะ <coughs> อ่าผมผมขอ ผมขอให้เขาสัมผัสผมได้ไหม ขอขออนุญาตนะฮะขออนุญาตโอ้โหเมื่อกี้มานะ
นี่เขาเป็นผู้หญิงชั้นสูงศักดิ์ขนาดนั้นเขาจะมาให้คุณสัมผัสขนาดนั้นได้ยังไง
ไม่ คือผมแค่อยากรู้
แต่เครื่องเขาก็แตะให้แล้วเมื่อกี้ไง
ใช่ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เครื่องมี นี่ฮะ นี่ฮะ
ก็แตะเครื่องให้แล้วไง
นี่ครับ
เขาไม่ถึงเมียท่านเจ้าคุณนะคะ
ภรรยาท่านเจ้าคุณ
อ๋อ
ยุคไหนฮะ ย้อน ย้อนปีได้ไหมร้อยปี
ก่อนเลิกทาสอ่ะน่าจะอยู่ทั้ง
ก่อนเลิกทาส
ก่อนเลิกทาสแล้วก็หลังเลิกทาสอ่ะอยู่ประมาณนั้นรห้า
นี่สมัยรัชกาลที่ห้านะ อยู่ในพื้นที่นี้เหรอ อยู่ในพื้นที่นี้เหรอ
ใช่ใช่
พื้นที่ที่เขาอยู่คือเขาอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด พื้นที่ใหญ่มากเหรอ ทำไมถึงเลือกที่จะอยู่หลังนี้
ทั้งคุ้ม
ฮะ
เขาบอกว่าทั้งคุ้มนะ
ทั้งคุ้มนะ
ทั้งคุ้มก็ตั้งแต่หัวถนนฝั่งนู้น
ครับ
จรดหัวถนนอยู่สุดปลายถนนฝั่งนี้ก็คือสุดซอยพกสุดซอยตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยนะว่านวมินทร์หรือเปล่าทางเนี้ยไม่เข้าใจอืม
อือฮึอือฮึ ครับ
ส่วนเรือนของเขาเองเนี่ย
อืม
อยู่ละแวกนี้ทั้งหมด
แล้วการที่ปล่อยให้ดวงวิญญาณเข้ามา หรือว่าดวงวิญญาณนี้เป็นดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
มีทั้งเคยอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ปลดแอกออกไป
อ่าฮะ
กับดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่แล้วก็พร้อมที่จะอยู่ที่นี่คอยอยู่รับใช้ตลอดอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
ครับ อ่ะ ถ้างั้นคุณออฟค่อยๆเข้ามา เขาจะหนีไหม ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยนะกล้องมาช่วยด้านนี้
หนูก็เอาไฟหลบก่อน
เชิญคุณพิมพ์ครับ เชิญคุณพิมพ์ เขาอยู่ที่นี่ไง คุณลองสรุปเรื่องให้ฟัง
คือเขาต้องบอกว่าในช่วงสมัยกลางกลางแล้วกันนะคะกลางรัชสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย
อืม อืม อืม
คือเจ้าคุณคนนี้มีเจ้าคุณคนหนึ่งนะเจ้าพญาอะไรไม่รู้ละ
อันนี้คือฝ่ายของผู้ชาย
อ่าผู้ชายซึ่งมีภรรยาทั้งหมดสี่ภรรยาด้วยกัน
อืม ครับ
ภรรยาแรกก็อยู่เรือนหลวงเรือนหลวงก็คือข้างหน้าสุด
อือฮึ
ฝั่งหัวถนนก็น่าจะประมาณลาดพร้าวเจ็ดสิบ ต้นต้นเอาเจ็ดสิบปลายปลายแปดสิบต้นต้นช่วงนั้นแล้วก็ไล่มาเรื่อยเป็นสองสามจนมาถึงตอนนี้คือภรรยาคนที่สี่
อืม ครับ
นั่นแหละเขาคุมบริเวณนี้ซึ่งบริเวณนี้คือพื้นที่อิสลามคือเขาเป็นคนอิสลามด้วยความที่เขาเป็นคนอิสลามอะค่ะ
ครับ อืม
เออแล้วก็ พอเสียชีวิตไปเนาะพอเลิกทาส
หมดไปแล้ว
อำนาจก็
อืม
ค่อยๆทอนลงเรื่อยๆเมื่อมันถึงจุดเปลี่ยนยุค
อืม
เขาก็ ต้องปรับตัวทนปรับตัวไม่ได้ปุ๊บมันก็
อืมฮึ
เรียบร้อยเขาก็เลยอยู่ที่นี่เขายังติดอยู่ที่นี่ทุกคนยังติดอยู่ที่นี่
อืมฮึ อุ้ยนี่ทั้งหมดเลยเหรอ
ตั้งแต่ตัวสามีตั้งแต่ท่านเจ้าคุณเองคนนั้น
ครับ
ชื่อเจ้าคุณเป็นชื่อคลองขอบคุณค่ะใครไม่รู้
บอกอยู่
ใช่เป็นชื่อคลองคลองหนึ่งแถวนี้แล้วก็
อืม อืม
ไล่มาเลย
อืม
สี่คนยังอยู่ครบทุกเรือน
อืม เอางี้แล้วกันเอาสิ่งที่ผมรู้นะตั้งแต่ผมมาทำงานแถวสตูดิโอมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยเลยแล้วก็เลี้ยวเข้าไปด้านใน
ค่ะ
เข้าไปด้านใน
สุดจะมีคลอง
สุดซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนคนชุมชนอิสลาม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
งั้นแสดงว่าต้องมีคลองชื่อเจ้าคุณนี้อยู่จริงๆใช่ไหม
อ่าผมผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
มีมีคลองชื่อคลองเจ้าคุณสักอย่างหนึ่ง
อุ้ยจริงป่ะ
จริง
ใช้ใช้ชื่อเจ้าคุณเลยเหรอ
เพราะเขาบอกมา
ใช่
มีคำว่าเจ้าคุณเลยเหรอ
เนี่ยตรงแบบลาดพร้าวทะลุ
เสือ
ที่
ลาดพร้าว
สิง
โอทีมงาน search อีกหน่อย
เสือสิงเสือ
search อีก
ลองลองดู Google Map ก็ได้
สิงอะไรสัก อย่างหนึ่ง
อ่าอ่าทีมงาน search หน่อย
เสือสิงสายอะไรสอเสืออะไรสักอย่าง
คุณคุณไม่
ใช่เจ้าคุณสิงห์
คุณ คุณไม่ได้ search มาก่อนนะ
ไม่ search search อะไรที่ไหนเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวการที่เขามาอยู่ตรงเนี้ยในพื้นที่แบบเนี้ยส่งผลทำให้ธุรกิจเขาแย่ไหม
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับเขานะ
ที่ธุรกิจแย่เพราะเขาทำเอง
อุ้ย คืออะไรล่ะ
ทำตัวเองทั้งนั้น
ขนผมลุก
แรกๆมาอยู่มันก็ดี
ดีไหม เอาจริง
ก็ ดี
ไม่ต้องโกหกไม่ต้องโกหก
แต่ก็อยากดีขึ้นกว่านี้ก็เลยไปหาคนมาทำนู่นทำนี่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมันแย่ลง
จริงไหม
มันก็ช่วงนี้ไม่เราไม่รู้ว่าเป็นที่ดวงเราด้วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เลือกเลือกเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็แย่ไหมก็
อ่า อืม
สู้ได้
สู้ได้เพราะมันยังมีบางส่วนที่เป็นเป็นความเชื่อที่ถูกต้องว่าฉันต้องไปถวายสังฆทาน
อืม
อืม
ฉันต้องสวดมนต์ฉันต้องไหว้พระยังมีอยู่
อืม
แต่ไอ้ประเภทที่แบบมูหน่อย
อืม
มูขอมูหน่อย
อืม
ก็ยังมีให้เห็นอยู่
อืม ครับ
เรื่อยๆใช้คำว่าเรื่อยๆแล้วกัน
อืม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไล่ทีละเรื่องก่อนนะไล่ทีละเรื่องก่อนดวงวิญญาณที่เห็นทั้งหมด ที่เห็นก็คือมีทั้งของเก่าที่อยู่
ค่ะ
กับของใหม่
ของใหม่ที่ จิตหนึ่งเขาไปเกิดแล้ว
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอมันแตกดับสูญอะไรก็ไม่รู้แหละ
อืม
สุดท้ายแล้วก็กลับมารวมกันที่นี่ใหม่เพราะที่นี่มันคือบ้านเขา
อันนั้นคือจิตดวงเก่าๆหมด
อ่า
คราวนี้ดวงที่บอกว่าด้านหลัง ก็ไปไหว้แล้วก็ไปเอามาเขาก็มา คุณคิดว่าดวงวิญญาณเข้าได้ไหมบ้านนี้
ไม่มีอาณาเขต
โอ้แต่อยู่มาขนาดนี้ต้องทำบุญบ้างแล้วสิ
ทำท
ทำแต่ว่าได้ประกาศประกาศไหมคะว่าขอ ตั้งตรงนี้นะรั้วรอบขอบชิดอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
ำไม่
มีการล้อมสายสิญจน์
ล้อมสายสิญจน์
มีมี
รอบพื้นที่เราไหม
รอบพื้นที่ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
กลางคืนมีใครเฝ้าไหม
กลางคืนไม่มีค่ะ
มีผู้หญิงมีเมนเดินข้ามสายสิญจน์แล้วเอาลูกที่แท้งมาทิ้ง
อุ้ย
ฮะ
อยู่มุมบริเวณไก่อ่ะอีบริเวณไก่เชือดอ่ะเชือดไก่อ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกมา
อุ้ย
อืม
เขาอยู่มาตลอด แปดเก้า ปีเขาต้องรู้ว่าจะมีคนเอาอะไรมาทิ้งถูกไหมถูกไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลยอ่ะทำไมทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้
มันมีคนเอามาทิ้งจริงๆ
อ้าวถ้าทิ้งเราก็ต้องเห็นศพไหม
ก้อนเลือดน่ะ
อ๋อกำลังคือแทงเล็ก
แท้งเล็กอ่ะก้อนเลือดน่ะ
อ่า อ่า
เป็นก้อนแบบ
แล้ว
ออกมาแค่เลือดแค่นี้เอง
ถามต่อ แล้วเขาจะเดินเข้าไปข้างหลังสถานที่นี้ได้ยังไง
ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ายังไงแต่มีคนบอกมาแบบนี้
ไม่รู้ แต่มีคนบอก ใครบอกใครบอก
ไม่รู้เป็นเสียงแบบ ลอยมาจากไหนไม่รู้ละ
เจ้าคุณ
ไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้หญิง งงนะงงนะงงนะ นี่เขาเสี่ยงมากนะถ้าเขาจะพูดขนาดนี้นะผมไม่แน่ใจนะ
ใช่หรือเปล่า
คุณคุยกับใคร
ไม่ยาก
คืออะไร
ก็เป็นเสียงผู้หญิงไงหนูก็เลยถือถ้าผู้หญิงมีอายุหน่อยก็ พอดูหันมาดูทางนี้
อืม
ไม่มีไม่มีก็ต้องไปตรงนู้น
อืม อืม
ก็อ๋อน่าจะใช่
เขาบอก คุณกำลังบอกว่าสิ่งนี้คือการทำลายกำแพง ที่ปกปิดหรือกันไว้ เกิดมานานยัง
หูเริ่มเลย นานเลยแต่ว่า
ตั้งแต่ อุ้ย เขาก็ต้องทำบุญแทบทุกปีสิอะ
มันมีการทำบุญจริงแต่ว่าไอ้เสนียดมันก็ยังอยู่เข้าใจคำนี้ไหมคะ
อ่า อืม
คือมันยังไม่ถูกล้างออกไป
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าที่เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องการอะไรแล้วเราจะทำยังไงนะแล้วเราจะเคลียร์ดวงวิญญาณทั้งหมดนี้ ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวขอไปดูในห้องน้ำที่ น่ากลัวใช่ไหมในห้องน้ำ คนเจอเยอะไหมในห้องน้ำชั้นบนเนี่ยนะ
ก็ก็ ใช่ค่ะ